เดชาเหมกระศรีนายก สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ในที่รักทุกท่านครับ ผมขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
และกระทรวงการคลังเป็นประธานเปิดการแข่งขัน
ที่ได้ให้เกียรติ ผมเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรอีกด้วย
จักรยานเสือภูเขาทางเรียบและจักรยานประเภทถนน Thailand Open ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนามที่ 1 จังหวัดพิจิตรระหว่างวันที่ 2-3 ธันวาคม พร้อมกันนี้ทางจังหวัดพิจิตรและองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรได้จัดกิจกรรมรักบึง at บึงสีไฟไลฟ์พาร์คระหว่างวันที่ 1-3 ธันวาคมณบริเวณชายหาดบึงสีไฟติดกับหอชมนกโดยจะมีการแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนร้านธงฟ้าราคาประหยัดสินค้าเกษตรปลอดภัยและร้านอาหารอร่อยกว่า 60 ร้านรวมทั้งกิจกรรมต่างๆมากมายทั้งการประกวดโฟกซองการประกวดร้องเพลงการแสดงงานศิลปะแสดงดนตรีในสวนกิจกรรมรำวงจากชมรม To Be Number One
ครับเผอิญ ทางจังหวัดพิจิตร ร่วมกับ ทางสมาคมจักรยาน แห่งประเทศไทยนะครับ จัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาถนนเรียบ และถือเป็นโอกาส วันพ่อวันที่ 5 ธันวา พระสงฆ์นิกรชาวไทย ก็ได้โอกาสที่จะ เฉลิมฉลอง วันสำคัญร่วมกันในวันนี้ด้วยและวันที่ 5 ด้วยนะครับ การจัดการแข่งขันจักรยาน สมาคมจักรยานของจังหวัดพิจิตรกับจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็ ร่วมมือกันมาตลอด ท่านนายกสมาคมจักรยานก็มาในวันนี้นะครับแล้วเผอิญ ก็เป็นโอกาสดีที่ จังหวัดพิจิตรถือโอกาสเปิด บึงสีไฟ ไลฟ์พาร์ค เป็นสถานที่ ท่องเที่ยว แห่งใหม่ของจังหวัดพิจิตร นะฮะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนจังหวัดข้างเคียงและทั่วประเทศไทย ได้มารับชมมาพักผ่อนมาเที่ยว ที่บึงสีไฟ ไม่ผิดหวังครับ นะฮะบึงสีไฟนี่จริงๆก็เป็นบึงใหญ่อันดับ2ของประเทศนะฮะ เป็นแหล่งน้ำที่กักตุนแหล่งน้ำอันดับ2ใหญ่มากมายนะฮะก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้น้ำ ในขณะเดียวกันก็ปรับปรุงให้เป็นสถานที่เที่ยวท่องเที่ยวด้วย สวนสาธารณะนี้ ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับ จะต้องมี สิ่งต่างๆสำหรับการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆงั้นขอเชิญชวนครับวันนี้เชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศมาเที่ยวบึงสีไฟไลฟ์พาร์คของจังหวัดพิจิตรครับ
สำหรับในวันนี้แข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบเก็บคะแนนสะสมสนามที่ 1 ออกสตาร์ทจากบึงสีไฟ บริเวณหอชมนกไปตามเส้นทางที่กำหนดภายในจังหวัดพิจิตรและกลับมาเข้าเส้นชัยที่หอชมนกระยะทางรวม 48 กิโลเมตร ผลการแข่งขันในรุ่นทั่วไปหญิง
2024 รุ่นทั่วไปหญิงอันดับที่
ธนัญญาใจช่วงนักปั่นสาวทีมชาติไทย
5 นางสาวนัทธินันผาบศรีใจช่วงข้อนูทิชั่นไซคลิ่งทีมครับ
จากทีมคอนิวทริชั่น ทะยานเข้าเส้นชัยคนแรก เวลา 1 ชั่วโมง
ไทยครับและอดีตทีมชาติครับ
21 นาที 52 วินาทีคว้าแชมป์สนามแรกไปครอง
วันนี้เดินตามฝันของตัวเองจากจังหวัดอำนาจเจริญครับสำหรับน้องครีมครับ
เฉือนชนะอันดับ 2 กุลนิตน้ำใจสุขเพื่อร่วมทีม
ไม่เคยทำให้ FC ไม่เคยให้ทีมงานต้องผิดหวังครับ
ที่ทำเวลาได้เท่ากัน ส่วนอันดับที่ 3 เป็นของนันพัฒน์มหาวัฒนานันท์จากทีม
มาแบบใสๆมาแบบรอยยิ้ม
VISP Builder Cycling
เก่งด้วยนะครับ มีผลงานยอดเยี่ยมด้วยโอ้ครับ
ทางด้านรุ่นทั่วไปชายแชมป์เป็นของณรงค์ฤทธิ์นินสุวรรณสังกัดทีม
ทำเลยครับตอนถ่ายทอดสดครับ
Trin X เจ้าหยางโอโก
เสื้อสีแดงๆครับแม่
เวลา 1 ชั่วโมง 3 นาที
วันนี้อสทพณรงค์ฤทธิ์นินสุวรรณครับ
36 วินาที โดยทิ้งห่างอันดับ 2 ภูวดลโคตรพรมจากราชนาวี
รักษามาครับ เจ้าคอปเตอร์ได้เป็นนายแบบหล่อครับสนามหน้าของเรามีกว่านี้
ฮีโร่ไบค์คอนิวทริชั่น 3 วินาที และที่ 3 เป็นของปฐมพร
สำหรับเจ้าคอปเตอร์ภูวดลโคตรพรหมราชนาวีฮีโร่ไวท์
ปฐมทศพร จากทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติโกกิ
ยินดีด้วยครับ
ส่วนจักรยานประเภทถนน Thailand Open จะแข่งขันในวันพรุ่งนี้ เริ่มปล่อยตัวตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา เส้นทางจากริมบึงสีไฟบริเวณหอชมนก ไปอำเภอโพประทับช้าง อำเภอตะพานหิน แล้วกลับมาเข้าเส้นชัยที่เดิม ระยะทางรวม 71 กิโลเมตร สกลการบุตรถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุตรรายงานจากจังหวัดพิจิตรครับ
ครับโอ้ภาพตอนนี้สวยมากครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพ